ดรยามาเนะสุดยอดนักบรรพชีวินวิทยาของญี่ปุ่น แต่คำพูดของเขาในหนังโกจิลาภาคแรกทำให้คุณต้องกุมขมับ ตอนผมดูครั้งแรกผมก็เอ๊ะเหมือนกันนะครับ ผมดูว่าเขาแปลผิดด้วยซ้ำในฉากที่เขาเนี่ยอธิบายที่มาของก็อดซิลล่าเขาได้พูดถึงยุคจูราสสิกซึ่งเป็นยุคที่ก็อดซิลล่านั้นเคยมีชีวิตอยู่ และเขาก็บอกว่ายุคจูราสสิกนั้นคือ สอง ล้านปีก่อน ผมนี่ฮะใช่เหรอวะเขาแปลผิดเหรอปรากฏว่าเขาไม่ได้แปลผิดนะครับ สอง ล้านปี ถ้าใครพอรู้เรื่องไดโนเสาร์บ้างยิ่งดูจูราสสิกพาร์คมาเนาะก็พอจะรู้ว่าจูราสสิกเนี่ยมันคือยุค หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน ถ้าจะตีเป็นตัวเลขเลยก็คือยุคจูราสสิกนั้นมันสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน เรียกว่าเขาพูดพลาดไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านปีเลยนะครับ และ สอง ล้านปีก่อนเนี่ยคือยุคของมนุษย์ยุคแรกๆที่มีช้างแมมมอธนะครับด็อกเตอร์เรียกว่าพลาดไปไกลมากเรียกว่าก็ต้องโทษตัวบทหนังนะที่เขาเนี่ยอาจจะเขียนผิดก็ได้เนาะบอกปีของยุคไดโนเสาร์นี่คือเลยไปไกลเลยนะครับ
สองล้านปีก่อน สมัยที่ไดโนเสาร์หรือพวกโพโดซอรัสอาศัยอยู่บนโลกนั้นทางวิชาการเราเรียกว่า ยุคจูราสสิก